สวัสดีครับผมอยู่กันกับเก่ง PC Gamer ครับ EP นี้ EP ที่ 88 แล้วนะครับ หลังจากเกมที่แล้วเนี่ยเราพาแมนยูชนะลิเวอร์พูลมาได้ 1-0 นะครับจากประตูของทีมมาร์เซียลครับเกมนี้จะต้องไปเจอกับอาร์เซนอลในเกมเยือนครับถ้าเราชนะอาร์เซนอลได้เราจะเป็นจ่าฝูงทันทีครับแล้วก็เกมนี้ผมจะต้องวัดความเหนียวกับปีเตอร์เช็คด้วยนะครับไม่ต้องบอกก็รู้ว่าผมเหนียวกว่าครับแต่ว่าแมนยูตอนนี้สภาพทีมผมว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ครับผมรู้สึกว่า เกมรุกของแมนยูนี่มันดูทื่อๆไปนะ ยังไงก็ช่วยให้กำลังใจเก่ง PC Gamer ในการเป็นประตูหน่อยก็แล้วกันนะครับจริงแล้วผมถนัดเล่นตำแหน่งตัวรุกนะไม่ได้ถนัดเล่นประตู แต่ว่าในเมื่อมันจำเป็นก็ ต้องลงเล่นเลยครับเกมนี้เจอกับอาร์เซนอลด้วย โอ้ มาลุยกันเลย นะครับเกมเริ่มแล้วที่เอมิเรตส์สเตเดียมโอ้โห กุกแรงให้ที่คีแลนกิฟต์ใช่ไหม ซานเชส แพเมเดอร์ซักเกอร์ อาเล็กซิสซานเชสจ่ายทะลุช่องมาหลุดเลยครับโอ้โหคีแลนกิฟต์มันอยู่ไล่บอลหน่อยครับไล่บอลหน่อยใจเย็นๆใจเย็นเพื่อน ค่อยๆเล่นไปครับ ผมว่าผมก็อยากออกไปช่วยอยู่แต่ว่าอาร์เซนอลเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมนะครับจังหวะจ่ายบอลเสียอย่างนี้แล้วเวลเบกได้แล้วแต่มายิงโอ้โหติดบล็อก แล้วยิงแบบนี้โอ้โหดูครับ โอ้แมนยูวันนี้เล่นฟอร์มผาดเสียวอีกแล้วครับโอ้โหตายห่าก็แบบนี้ ต้องรอดูลูกเปิดด้วยไล่หน่อยไล่หน่อยไล่หน่อย โอซิลล้ำหน้าครับจังหวะนี้ จะเจาะอาร์เซนอลยังไงครับต้องดูก่อนว่าออกไปได้ไหมไม่ได้นะครับมันเสี่ยงเกินไป วางยาวขึ้นไปครับถึงมาเซลมุงสู้เขาไม่ได้แล้วซอนเก็บได้หรือเปล่าอิบราเอาครับ โอ้โหกาเบรียลปาลิสตานิ่งเหลือเกิน ขึ้นมาที่แมเดสเกอร์ครับ กิฟต์ให้ที่ซานเชสอเล็กซิสมาแล้วจะตัวเองจ่ายไปที่มาเซล ควันมาต้ายิงไม่ผ่านครับ แมนยูได้ทุ่มฟิลจน คืนกลับมาชาเนเดลินวางข้ามมาให้กับ คือลูกเปิดจากด้านข้างตลอดครับโอ้ยแมนยู <laughs> เล่นเพื่อสุขภาพหรือเปล่าเนี่ยไม่เข้าใจเพื่อนร่วมทีมครับ มาเลยครับซานเชสมาที่โอซิลดีดสั้นๆแล้วจ่ายเร็วที่ซานเชสจ่ายมาหลุดแล้วครับทางซ้ายบีบเข้าไปช่วยหน่อย เข้าไปเลยครับอย่ารอให้เขาได้มีโอกาสล็อกเข้ามายิงนะอีกแล้วพลิกยิงแน่นอนพลิกยิงแน่นอนมองไม่เห็นนะครับแบบนี้มองไม่เห็น โอ้โห แม่ อีกแล้วครับไม่มีใครรับต้องออกไปชกไว้ก่อนแล้วกันชกไว้ก่อนแล้วกันยิงสวนได้ไหมผมยิงปัดไปได้ครับโอ้โหดูแม่เซฟไปได้ครับเจ้ามือสักครู่ ลองโอซิลปัดด้วยนะครับเซฟครั้งที่2แล้วยิง โอ้โหสามช็อตเดี๋ยว โอ้โหครับดูแม่ช็อตแรกครับ ยิงแบบนี้เซฟ1แล้วครับช่วยแมนยูไม่ให้เสียประตูครับโอ้โหสุดยอดจริงครับ แมนยูนี่ถ้าไม่มีผมนี่ผมว่าแมนยูร้องห่มร้องไห้แน่นอนครับเราโอซิลยิงอีกครั้งหนึ่งก็ เซฟ2ยืนนี่อันนี้ใช้พลังจิตในการเซฟครับสังเกตดูว่าไม่ต้องกางแขนครับเพราะว่าเราจะมีพลังจิตในการเซฟนะครับให้ดูลูกนี้ครับ ไม่ต้องบอกว่าจะมีพลังจิตดูครับผมจะยืนเฉยๆนะครับแล้วใช้สายตามองฮึบ นี่แค่นี้ครับการเซฟบอล <laughs> โอ้แล้วก็อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าครับนี่อันนี้ก็ นี่ครับมีนิดหนึ่งครับเป่าครับให้บอลไปชนเสาครับโอ้โหอะไรมันจะขนาดนี้ครับ3ช็อตครับที่แมนยูยังไม่เสียประตู เราจะสวนกลับได้ไหมอิบราไปแล้วครับ ทางนี้จ่ายสิครับจ่ายสิจ่ายสิเพื่อนโอ้โหจะเลี้ยงไปคนเดียวเล่นบอลสากกระบือยันเรือรบจริงๆครับโอ้ยกองหน้าเอาแล้วถ้าแมนยูแพ้ผมก็จะสมน้ำหน้าทีมตัวเอง <laughs> ว่ามีโกเหนียวแล้วยังไม่รู้จัก เขาเรียกอะไรไม่รู้จักคุณค่าครับ โอ้โหมาซานเชสยังได้ ผมจะไม่ออกไปนะครับว่าอาร์เซนอลเป็นทีมที่มีโอกาสแล้วยิงได้ทันทีนะครับ มาแล้วก็แรงข้ามมาแล้วโอ้โหเก็บได้อย่างนี้โอ้ยมองไม่เห็นครับตะข่ายบัง แต่ว่าต้องชมจังหวะที่ออกไปกดดันครับ โอ้พักอกลงแล้วยิงนี่พุ่งเร็วครับยิงปั๊บนี่น่าจะถูกปลายถุงมือผมด้วยครับเพราะว่าไม่งั้นนี่บอลไม่ชนเสาครับคงเข้าประตูไปแล้ว โอ้มีประตูนี่4 ครั้งที่ช่วยแมนยูไว้แล้วครับแมนยูมีโอกาสยิงเท่าไหร่0ครับ <laughs> โอ้อะไรวะเนี่ย นี่เราซ้อมประตูเหนียวหรือเปล่าครับเกมนี้ แย่งหน่อยครับช่วยกันแย่งหน่อยโอ้มาอีกแล้วเป็นชุดเลยเบเบกโอซิล ใจโอ้โหดูสเต็ปเท้ามันน่าวิ่งไปเสียบจริงๆครับแบบเล่นโอ้ยั่วแบบนี้โอซิล อย่าพลาดนะอย่าพลาดนะอย่าพลาดนะ อย่าพลาดนะ บีบเร็วโอ้ใจเย็นมาอีกแล้วทางซ้าย ไม่มีใครประกบเลยครับเอ้ยอะไรวะเนี่ย เข้าไปหน่อยอเล็กซิสนะเว้ย เฮ้ยมองไม่เห็นบอลครับมองไม่เห็นบอลมองไม่เห็นบอลโอ้ ยอะไรวะเนี่ย เขาเลี้ยงมายังวิ่งเหยาะๆอยู่เลยครับแมนยู มาอีกแล้วมาอีกแล้ว อาร์เซนอลจะเอาให้ได้ครับเกมนี้ จบครึ่งแรกก่อนเธอไม่ไหวแล้ว ทีมไม่ไหวจริงๆครับเกมนี้ โอเคจบครึ่งแรกไปแล้ว อะไรของแมนยูเนี่ย โอ้มันกลัวอาร์เซนอลโอ้โหครองบอลไม่ได้เลยครับ 24% ครับครองบอล ให้เขายิงซะบอแบบนี้มาแต่จะพาทำทีมครับใจเย็นๆเราจะวางบอลแม่นๆผมรู้สึกว่าแมนยูต้องการ1ประตูจากผมนะครับ ใจเย็นๆครับใจเย็นไม่ออกไปนะครับรอใช้เพื่อนชิงบอลแบบนี้นี่ครับจังหวะฉับเฉยแบบนี้อิบราแข็งด้วย แข็งแข็ง แข็งอะไรนี่วิ่ง เหยาะๆครับอิบรา โอ้โหกองหน้า ไม่ทำอะไรเขาไม่ได้ครับซ่อนเก่งจริง เอาซันเชสให้อยู่นะเอาให้อยู่ครับเอาให้อยู่อย่าให้หลุดมาโอ้โหแบบนี้ทันด้วยบีบเข้าไป ยิงติดบล็อก หมุนเคลียร์มองไม่เห็นบอลครับ ก็แรงเก็บได้เขาจ่ายมาเวเบกย้ายพลิกได้นะใจเย็นๆใจเย็นครับใจเย็นเพื่อนโดนเขาบุกมาอย่างเงี้ย ไป โอ้โหแมนยูเล่นเพื่อสุขภาพจริงๆครับช่วงนี้ โอ้ตายแล้วตายแล้วมาแล้วเชเบเลน ให้มาโอซิลเข้าไปหน่อยดิเพื่อนเข้าไปหน่อยเข้าไปหน่อย ดีมากจ่ายมาเดี๋ยวไป วางมาที่อิบราแล้วเปิดมาครับเจ้าไม่ล้ำหน้าด้วยจังหวะนี้ มีโอกาสถึงแล้วล็อกมาแล้วเปิดอิบราโอ้โห โอ้โห จังหวะสวน มีประตูดีแต่ว่ากองหน้าก็สากกระเบือยันเรือรบอีกแล้วครับเล่นกันไม่ได้เรื่องครับกองหน้า หาเรื่องบ่นหาเรื่องด่าเป็นประตูขี้บ่นไปแล้ว คือมีของดีแล้วก็มีโอกาสก็ต้องทำประตูเขาให้ได้นะครับเกี่ยวมาอย่างนี้แล้วบล็อกดูครับ ทำไมเขาเก็บโล่งๆแล้วให้ประตูออกไปบล็อกได้ยังไงครับ โอ้ผมหลายครั้งหลายครั้งแล้วครับกับแมนยู ขึ้นหมงได้ไหมไม่ได้ครับจังหวะสวนกลับได้ไหมแบบนี้เติมเกมรุกอยากเติมจังเลย เติมขึ้นไปยิงได้ไหมเนี่ยเอาครับมาเมมฟิสเดปาย ไม่ไหวเลยครับจะเล่นเพื่อสุขภาพจริงๆครับแมนยูเสมอครับเสมอต้นเสมอปลาย <laughs> เอามาเอริกบายี่ระวังด้วยเขาแข็งนะซานเชส เกียร์ป่ะ เมมฟิสเดปายขึ้นมงถึงอิบรา ปั๊มบอลแย่งบอลสู้เขาไม่ได้เลยครับ ซานเชส จะให้หลุดเดี่ยวมานะครับ อีกแล้วครับอีกแล้วขอบอลแล้วเห็นไหมนั่นโดนเดี่ยวกันเลยอเล็กซิสดึงเข้าขวาแล้วจ่ายมาโอ้โหเฮ้ยเคลียร์ก่อนเอ้า อะไรเตะเข้าประตูตัวเองครับ โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้โห โอ้เกิดอะไรขึ้นครับเตะเข้าประตูตัวเองครับ โอ้โหอะไรวะเพื่อน เราก็ช่วยไว้แล้ว คือ โอ้โห โอ้เกมนี้ดีมาทั้งเกมครับ โอ้ยอยากย้ายทีมหนีเลยครับเบื่อ ไม่ไหววะแบบนี้มา ใจเย็นเอาขึ้นไปกองหน้าขึ้นไปให้หมด ไม่ไหวแล้วครับต้องแบบนี้ อ่ะ
Coming on the field, number 16, Ramsey.
Number 37. Substitution now in progress.
โอ้วิ่งไม่ดูตำแหน่งล้ำหน้าอีกครับ เมื่อกี้กองหน้ามายิงแล้วกองหลังมายิงประตูให้เขาโอ้โหเจ็บปวดมากอยากย้ายทีมหนีจริงๆครับบอกตรง ไม่ชอบอารมณ์ของแมนยูตอนนี้เลยครับ มันไม่ไหวจริงๆแบบว่ามันสุดๆหาบอลไม่เจอด้วยโอ้โหเตะเข้าตัวเองอีกต่างหาก เกิดอะไรขึ้นกับกองหลังแมนยูครับเมื่อสักครู่เมื่อสักครู่นี้แพ้นี่ บุกเขาหน่อยเฮ้อะ อ่ะ
There will be 3 minutes added time.
เติม เกมหน่อยอิบรา เติมไปช่วยกันหน่อยครับ นี่ยิงไกลนี่เกือบได้ประตูครับนี่ยิงดีกว่ากองหน้าอีกนะครับ โอ้โห เอาหลอกไปช่วยกันหน่อย มา ขอลูกเตะมุมเผื่อให้มันยิงได้สักลูกซะ เอาครับถึงผมแล้วจะทำช่วยทีมอย่างไรครับ โอ้โหปีเตอร์เช็คอะไรจะเหนียวขนาดนี้ โอ้เกือบช่วยทีมได้เลยครับ โอ้เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้แมนยูตีเสมอหน่อยได้ไหมจะหมดเวลาแล้วเนี่ย โอ้โหไม่ทันแล้วครับ โอ้แพ้อาร์เซนอล 1-0 ครับ ยิงเข้าประตูตัวเองครับกองหลังยิงเข้าประตูตัวเองนะฮะอันนี้ช่วยอะไรไม่ได้ โอ้ โห
Ladies and gentlemen, please give a big round of applause to our players for a
โอกาสยิง ของผมนี่ยังจะ มากนี่ผมเล่นดีกับคนทุกคนเลยนะ <laughs> โอกาสยิงของผมยังจะมากกว่ากองหน้าแมนยูอีกโอ้ยห่วยแตกครับ <laughs> โอ้ไม่ไหวครับเห็นทีมสภาพเกมบุกสภาพทีมไม่ไหวครับ ร่วงเลยครับร่วงเลยครับแพ้แบบนี้ ถามว่าเจ็บใจไหมเจ็บใจสิครับเพราะว่ายิงเข้าประตูตัวเองอะโอ้แล้วเกมต่อไปเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับ โอ้ยโอ้ไม่ไหวครับไปอยู่กับทีมที่มันมีเกมรุกที่มันดีกว่านี้ดีกว่านะ <laughs> จริงๆโอ้โหยิงเข้าประตูตัวเองครับเอริกไบยี่มันช่างดีจริงๆ <laughs> ก็จบไปแล้วครับก็แพ้กับอาร์เซนอลไป EP นี้ก็ต้องยอมรับนะว่าประตูเหนียวอย่างเดียวไม่พอครับถ้าทีมกากก็ไม่ใช่ถ้าทีมเล่นไม่ดีก็ <laughs> ถ้าทีมเล่นไม่ดีก็ห่วยแตกไปด้วยครับก็จบ EP นี้ไปสำหรับการดวลกับอาร์เซนอลไว้กลับมาเจอกันใหม่ใน EP นะครับ EP นี้ขอลาไปก่อนนะครับผมก็บางคำก็แซวเล่นแค่นั้นนะครับอย่าซีเรียสนะครับสวัสดีครับ